แต่ว่าขอเตือนกันไว้ว่าจงอย่าวางกำลังใจ จงเอากำลังจิตเนี่ยเอาสติเข้าไปคุมไว้ คุมกำลังใจว่าอย่าให้ราคะมันเกิดขึ้นในจิต ถ้าราคะเกิดขึ้นเมื่อใดจิตใจของเราจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอารมณ์รัก ให้เรามานั่งคิดว่าคนที่เขาต้องฆ่ากันตาย และต้องทะเลาะกัน มีเรื่องวิวาทบาดหมางกันมันมาจากอารมณ์รักที่เนื่องไปด้วยกิเลส เมื่อความทุกข์ทั้งหลายใดๆก็ตามที่มันมาได้ก็มันมาได้จากอารมณ์รัก รักตัวนี้ไม่ใช่รักในพรหมวิหารสี่ เมื่อราคะเป็นอารมณ์รักสวยรักงาม รูปโสมโนมพรรณ รักรูปสวย รักเสียงเพราะ รักกลิ่นหอมรักรสอร่อยรักสัมผัสระหว่างเพศ เมื่ออารมณ์ใคร่ครวญอยู่ในเหตุทั้งหลายเหล่านี้ แม้สิ่งทั้งหลายที่เรารักนี่มันมีการทรงตัวเพียงไหน เคยเห็นคนสวยไหม นางงามโลกนางงามจักรวาลนางงามประจำประเทศ นางงามประจำเขตงามกี่วัน เมื่อชายงามประจำเขตใครงามเป็นประจำใจงามกี่วัน วัตถุธาตุทั้งหลายที่มีความสวยสดงดงามมันงามตลอดกาลตลอดสมัยไหม เลือกสรรกันเกือบตายประเดี๋ยวเดียวมันก็ร่วงมันก็โรย เมื่อราคะมันถ้ามันเกิดขึ้นกับใจถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันต้องเปลี่ยนแปลงไปความทุกข์ของใจมันก็เกิด เกิดเพราะว่าสภาวะอย่างนี้มันปรากฏขึ้น ในเมื่อสภาวะอย่างนี้มันปรากฏขึ้นความปรารถนามันก็ไม่สมหวังตามที่ตั้งใจ คิดว่ามันจะสวยมันจะงามมันจะดีมันก็ไม่ดี นี่กำลังใจตอนนี้มันก็เป็นทุกข์เมื่อความปรารถนาพลาดไปเสียแล้ว ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงให้ทรงระมัดระวังกำลังของจิต ว่าเวลานี้ราคะมันเกิดขึ้นไหมถ้าราคะเกิดขึ้น ก็ไปจับเอา เอาอาการสามสิบสองคือปฏิกูลบับ เอาธาตุสี่เอานวสีเก้า มาใคร่ครวญพิจารณาว่าสภาวะที่เรารักคือคน ผมขอเอาคนเป็นสำคัญ เพราะยึดมั่นกันมาก คนเราเนี่ยตรงไหนบ้างที่มันสะอาดมันน่ารักเรารักของสวยเรารักของสะอาด รักของดีรักของหอมไม่รักของเหม็น ร่างกายของคนจริงๆตรงไหนมันหอมบ้าง มีไหม แล้วตรงไหนมันสะอาดบ้าง นี่ถ้าราคะมันเกิดขึ้นตัดด้วยอารมณ์นี้ นี่ถ้าโทสะเกิดขึ้น ต้องใช้พรหมวิหารสี่ เข้าประหัตประหารทันทีอารมณ์สี่พรหมวิหารสี่อารมณ์พรหมวิหารสี่นี่ต้องทรงอยู่ตลอดวัน อาการทุกอย่างคือปริกูลสัญญาก็ดีตามที่กล่าวมาแล้วตัวตัดราคะก็ดีตัวตัดโทสะก็ดี เราควรจะทรงตลอดวัน อารมณ์จิตของท่านจะสบาย นี่ถ้าโมหะเกิดขึ้นก็หันเข้าไปหาความจริง เพื่อใจของเราเนี่ยให้รักความจริงอย่าไปรักความไม่จริง